เก้าสามห้า
เร็วเร็ว
เคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล สามสี่ สามสี่ เก้าสามหกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามหก รางวัลที่หนึ่งที่สอง
โอ๊ยแม่
ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลเลขท้ายสองตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วนะคะ
แม่
ให้ฟังอีก
เก้าสามห้า
ต่อไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่
งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เก้าสามห้า แม่ เก้าสามห้าตามตัวตรงแม่หนูฝันมาใช่ไหม แม่ โอ้ยหนูฝันไปใช่ไหม เก้าสามห้า โอ้ย หนูฝันไปใช่ไหม หนูฝันไปใช่ไหมเนี่ยหนูไม่แม่ โอ้ย แม่โอ้ยกูฝันฝันไปใช่ปะวะกูไม่ได้ฝันเหรอ โอ้ยกูไม่ได้ฝันใช่ไหม อุ้ยแม่ โอ้ย เก้าสามห้า โอ้ยไม่คิดเลยอ่ะแม่ โอ้ยในกลุ่มไม่ต้องพูดแล้ว ในกลุ่มคือ โอ้ยไม่คิดเลยอ่ะ หนูซื้อสามห้าเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยแม่ไม่คิดเลยก็ฝันฝันปะเนี่ยไม่ได้ฝันเนาะไลฟ์สดอยู่เนาะ โอ้ย เฮีย อุ้ย ว้ายมือสั่นนะสั่นสั่นทำไม โอ้ยในกลุ่มไม่ต้องพูด แล้วหนูเปาะหนูให้เลขไปอ่ะเอาไปซื้อกันตั้งนานแล้วอ่ะให้ไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ เม็ดเดียว ใครจะด่ายังไงกูไม่สนใจแล้วกันเนี่ยกลุ่มแตกก็แม่ เม็ด
ความยินดีกับผู้โชคดีทุกๆท่านด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบเรื่องราวข่าวสาร
โอ้ยก็ไม่ไม่ไม่คิดไม่ฝันเลยอ่ะ
นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
ว้ายแม่
ไทยรัฐทุกทั่วประเทศเลยค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในงวดถัดไป
กดดันมากเลยคิดว่าบนจะไม่รอดแล้ว
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
สามตัวแตกเม็ดเดียวสามตัวตรง ไม่เคยถูกเลยค่ะถูก เม็ดเดียวค่ะแม่หนูไม่ไม่คิดไม่ฝันนะว่ามันจะออกสามตัวตรงเลย อ่ะ คือล่างออกเก้าศูนย์หนู ถูกเก้าศูนย์สองใบ แล้วก็หนูไม่คิดเลยนะว่า บนอ่ะ หนูหวังแค่ว่าขอแค่สามหนูมาหนูหนูพอใจแล้ว ไม่ฝันปะวะ หายใจก่อนแม่หนูไม่ ทุกคนไม่ต้องถามนะเจ๊ถูกเท่าไหร่เจ๊ไม่ต้องสำคัญสำคัญแค่ทุกคนถูกพอแล้วหนูซื้อสามห้าเยอะมากเลยอ่ะแล้วหนูไม่มีเก้าสาม โอ้ยไม่มีไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมัน มันอึ้งอ่ะ เจ๊ไม่คิดไม่ ไม่อยากดูกลุ่มเลยอ่ะ สามตัว
สนับสนุนโดยอร่อยซ่ากับเป๊ปซี่คู่ซีอาหารไทย
ไม่คิดไม่ฝันเลยอ่ะ
น้ำยาอนามัย ผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ
ใครบอกไม่เห็นนะดิฉันดิฉันตีตายเลยนะ ใครที่บอกว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
คุณชนะสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่ใช่นะทุกคนเจ๊โพสต์ลงให้ครั้งแรกเลยหน้าไลฟ์สด
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น แม่
มันถลายมันถลาย
เราลงให้
แต่ก็ตื่นเต้นดีบูบ้าบูบ้า
คุณผู้ชมครับมาเจอกับเราสองคนแบบนี้ในวันนี้อาจจะหน่อยก็เรารู้
มันกลับมาแล้ว มันโคจรมาแล้ว
ก็ตามนั้นแหละใครโชคดีบ้างใครผิดหวังก็เป็นไร
ลงให้วันที่แปดกันยาค่ะ
หวังไปเอง
ครับ
ลงให้วันที่แปดกันยาตัวเดียวเม็ดเดียวให้ยังไงก็คืออย่างนั้นเจ๊ให้เลขวันที่แปดกันยาเวลาจะผ่านผ่านไปเท่าไหร่เจ๊ก็ยังให้ตัวเดิมคนกดถูกใจสองหมื่นเจ็ดนะคะ
ขอเลื่อนไปอีกสักหน่อยได้ไหม
ติดปัญหาเรื่องฉีดวัคซีน
อ่ะเพราะฉะนั้นขอ
สามตัวแตกอ่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยอ่ะ ไม่เคยคิดไม่เคยเห็นค่ะแต่ซื้อไม่ทันอ่านเจ๊ปล่อยไปวันที่แปดกันยาแล้วค่ะ
ประกาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เหมือนฝันมากเหมือนแบบ
ว่าในวันที่สาม
ค่ะ
จะเปิดกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้ในวันที่
เหมือนฝันนะทุกคน เหมือนฝันน่ะ ใครถูกบ้างรีวิวขึ้นมาให้หน่อย
ห้าตุลาคม
หน่อยนะคะ
ถูกเยอะแหละไม่ต้องพูดเราถูกเยอะอ่ะ
คนกรุงเทพยังฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ถูกเยอะกันแน่ไม่ต้อง
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เราให้ตัวเดียวแบบตัวเดียวยังไงก็คือให้อย่างนั้นเลยนะทุกคนเจ๊ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เข็มที่ เริ่ม ก็ ทยอยครบกำหนดฉีดเข็มที่สอง
ให้เลขไปวันที่แปดกันยาให้ทุกคนไปหาซื้อลอตเตอรี่การไปหาซื้ออะไรก็แล้วแต่ให้เลขไปนานมาก
ทั่ว
ตุลาคมที่จะถึง
แล้วเมื่อวานเมื่อคืนเจ๊ก็ยังยืนยันว่าเออเก้าสามห้าไม่เปลี่ยนใจก็คือให้ยังไงก็คือให้อย่างนั้น
แล้วสามารถไปเที่ยวต่อที่อื่นได้
ก็คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะมาเที่ยวในกรุงเทพมหานครกว่าล้านคน
ปิดที่ปิดโทรทัศน์แป๊บนึง
โดยจะมีการประชุมที่ประชุมสบคในสัปดาห์นี้ด้วย
ก็ทั้งหมด
ปิดโทรทัศน์ก่อนใจไม่ดีว่ะไม่อยากเปิดแชทไม่อยากเปิดอะไรเลยแล้วถูกแบบ แทงไป ซื้อไปตั้งแต่วันที่โอ้โหสามตัวตรงอ่ะ สงสารเจ้าอ่ะ <laughs> สงสารเจ้าอ่ะ สงสารตัวเองก่อนไหมอีดอก <laughs> เฮ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยอ่ะ มันฝันน่ะเหมือนฉันฝันนะฉันไม่เคยแบบให้หวยมาเอาจริงๆนะเจ๊อยู่วงถึงจะให้แนวทางเป็นคนให้เลขมานานแค่ไหน แต่เชื่อไหมทุกคนเจ๊ไม่เคยให้สามตัวแตกเลยนี่คืองวดแรกเราแตกกันสองตัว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 นี่คืองวดแรกคือสามตัวแตกเม็ดเดียวเลย และเจ๊ให้ยังไงให้ไปแบบนั้นอ่ะ สงสารเจ้ามืออ่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ดูสภาพสิ ให้ดูสภาพ เจ๊ให้ดูสภาพทุกคนอันนี้คือรอบอันนี้ถูกอันนี้เจ๊ถูกสามตัวหลังสองใบนะคะแล้วก็ถูกเก้าศูนย์แล้วดูสภาพรอบตัวสิเนี่ยอ่ะดูสภาพรอบข้างนะคะสภาพเจรอบข้างนะคะมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ คือแบบ เราก็นั่งลุ้นกันไปเนาะ ไม่รู้ว่าไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะเพราะว่ามันตื้นตันแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยทุกคน เจ๊ไม่คิดแล้วก็ไม่ฝันเลยนะคะ อันนี้พูดพูดจริงๆไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาสามตัวตรงแบบนี้ ใครที่บอกว่าไม่เห็นอันเนี้ย ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะคะ กลุ่มในกลุ่มไม่ต้องพูดอ่ะ ดิฉันไม่ต้องพูดโหในกลุ่มคือ